สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Hi to Girl สมุนไพรที่มากด้วยคุณประโยชน์ กระชายนะคะ วันนี้เลยนำเสนอเมนูน้ำยาขนมจีนทูน่ากระชาย สูตรฉบับเต็มเก็บแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะ ครอบรูปแล้วก็นำไปใช้ได้เลยค่ะส่วนผสมมีเพียงแค่กระชายขาว
ค่ะ
น้ำกะทิ พริกน้ำยา ทูน่า และก็เกลือเท่านั้นนะคะ เริ่มจากการเตรียมกระชายขาวนะคะ ง่ายๆเลยก็เอามากระใช้กรรไกรอะค่ะ ตัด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 นะคะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบเปลือกนะคะ จะซอยออกก็ได้ แต่เก๋เอาสะดวกค่ะ ใส่กินทั้งเปลือกได้เลยค่ะ เปลือกเองก็มีวิตามินแล้วก็มีประโยชน์อื่นๆด้วยนะคะ มีคุณค่าของสารอาหาร จุดสำคัญคือต้องล้างให้สะอาดนะคะ จะได้ไม่มียาฆ่าแมลงหลงเหลือค่ะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ ถัดมาก็คือนำน้ำพริกน้ำยานะคะ ที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปในโถปั่นที่มีตัวกระชายขาวที่เราสับเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นพร้อมกันนะคะ ในขั้นตอนเดียว อันนี้คือทูน่าค่ะ เก๋ใช้เป็นทูน่าในน้ำแร่นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ตักให้หมดกระป๋องเลยนะคะ น้ำแร่ในกระป๋องก็ใช้ได้ค่ะ ในสูตรนี้เก๋ใช้หนึ่งกระป๋องเต็มเลยค่ะ ตามด้วยน้ำกะทินะคะ ก็คนก่อนที่จะเทลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำอะค่ะกะทิลงไปอีกส่วนหนึ่งนะคะเพื่อให้เครื่องปั่นนะคะทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะก็เอาไปปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ จนเอ่อเขาเรียกว่าตัวน้ำพริกกับตัวปลาทูน่าค่ะ เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เวลาเราเอาไปแกงอะค่ะ มันก็จะทำให้กินแล้วนุ่มปากนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะพริกแกงที่ได้ออกมาค่ะ ก็จะมีสีเหลืองนวลของตัวขมิ้นนะคะ แล้วก็ตัวกระชายนั่นเองค่ะ คือมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เมนูนี้สามารถทำให้ร่างกายเราแข็งแรงในยุคนี้ดีจริงๆค่ะ จะเห็นว่าน้ำพริกที่ได้นะคะ เนื้อจะฟูปุยแล้วก็นุ่มนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เก๋ก็จะนำหม้อนะคะมาตั้งไฟนะคะ เพื่อที่เราจะแกงกะทิกันเลยค่ะ ก็ตักออกจากตัวเครื่องปั่นนะคะ ทั้งหมดแล้วก็นำไปตั้งไฟค่ะ เมื่อตั้งไฟแล้วนะคะ เราก็นำกะทิที่เหลือนะคะ จากการตวงเนี่ยค่ะ มาเทใส่หม้อนี้นะคะ เปิดไฟเบาก่อนนะคะ แล้วค่อยปานกลาง เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดไฟแรงอะค่ะ ด้วยความที่ตัวเอ่อนะน้ำพริกเราอะข้นหนืดอะนะคะ เจอกับน้ำเนี่ย มันก็จะทำให้กระเด็นแล้วก็ปนเปื้อนเปอะเปื้อนไปหมดเลยอะค่ะ ปรุงรสนะคะด้วยอิริทิทอลนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ดอกเกลือหรือว่าเกลือหิมาลายานะคะ ใส่ลงไปด้วย ในรูปอาจจะข้ามขั้นตอนไปนะคะ แต่จริงๆแล้วเก๋มีการใส่เข้าไปแล้วนะคะ ตามสัดส่วนที่ตวงมาค่ะ ชิมรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้น้ำพริกของเรานะคะ เดือด เดือดสุดๆเลยอะค่ะ เคล็ดลับนะคะ ขั้นตอนเตรียมลูกชิ้น ขนมจีนน้ำยาจะต้องมีลูกชิ้นปลาใช่ไหมคะ เราก็นำลูกชิ้นปลาค่ะมาต้มแล้วก็ทิ้งน้ำที่ต้มไปนะคะ เพื่อลดการคาวแล้วก็ลดการเสียของน้ำยากะทิค่ะ เตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ วันนี้เก๋ใช้กินกับเส้นไข่ขาวนะคะก็สามารถที่จะตักเสิร์ฟนะคะ คู่กับตัวผักบุ้งนะคะ แล้วก็มีน้ำยาข้างๆ เดี๋ยวเกดราดให้ดูนะคะ ก็สามารถที่จะนำลูกชิ้นที่ลวกแล้วนะคะ มาใส่กับน้ำยาค่ะ แล้วก็ราดลงไปนะคะ จัดแต่งจานให้สวยงามค่ะ พร้อมเสิร์ฟจะเห็นได้ว่าน้ำของเราอะค่ะ จะมีความละเอียดนะคะ สีสวย แล้วก็หอมตัวกระชาย มีประโยชน์จากกระชาย และได้คุณค่าจากตัวขมิ้นด้วยค่ะ เมนูนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ถือว่าเป็นเมนูคีโตอีกเมนูหนึ่งที่เก๋แนะนำค่ะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารนะคะ ในวันนี้ก็ก่อนจากกันนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมให้กำลังใจนะคะ ด้วยการกด subscribe นะคะ ติดตามช่องของเก๋ไว้นะคะ หรือจากคอมเมนต์อยากจะพูดคุยนะคะ แนะนำประสบการณ์หรือแชร์อะไรก็ตามแต่นะคะ มาที่ข้อความด้านล่างได้เลยค่ะ เราก็มาพูดคุยกันแล้วก็เดี๋ยวตอบคอมเมนต์ทุกๆข้อความนะคะ ส่วนวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ